วาฟเฟิลไอศครีม and อะไรบ้างไม่รู้ แต่ว่า อร่อยมาก เราอยู่ที่สนามบินบรัสเซล ประเทศเบลเยียมนะคะ เรามารับรถที่เช่าเอาไว้ค่ะ เดี๋ยว <laughs> หารถก่อนเนาะ รถที่เราเช่าไว้นะคะ เดี๋ยวเอาของขึ้นท้ายรถก่อน Where we going, Holly? เรากำลังเดินทางไปเมืองปรากสาธารณรัฐเช็กนะคะทุกคน What you want? Good morning ค่ะ ดำน้อยตื่นแล้วกินข้าวแล้ว แล้วก็นอนต่อนี่เลย บรรยากาศ truck stop หรือว่า rest area ที่ประเทศเยอรมนี เป็นไข่ยัดไส้เบคอน Good. Dad and daughter, they like yogurt. She cannot take it. Yes, she cannot take it, Dad. Control your dog. Yes, good dad, good daughter. กินนอนในรถของแท้ เราอยู่กันที่ ปราก สาธารณรัฐเช็กนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปทัวร์เมืองกันคือสวยมาก ปรากได้รับการโหวตให้เป็นเมืองที่สวยและโรแมนติกติดอันดับต้นๆของโลกเลยนะคะทุกคน จะเห็นได้ว่านักท่องเที่ยวเยอะมาก That is.
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมพวกเรานะคะ แล้วเจอกันใหม่กับคลิปหน้าเดี๋ยวพวกเราจะพาไปเที่ยวประเทศออสเตรียค่ะ Stretching, huh? Yes, stretching. Downward dog. Yes.